ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามถ้าชอบด้วยนะครับผม
Let's go.
โอเคครับผมก็อย่างที่เห็นตอนต้นคลิปเลยก็คือ Vegeta Majin Vegeta Majin มานะผมใช่ Vegeta Majin มา ซึ่งวันนี้ผมก็เลยถือจะมารีวิว Vegeta Majin เลยแล้วกันนะผมซึ่งถ้าเกิดอยากได้ฟรีๆก็เหมือนเดิมนะโกคูก็คือเราคุยกับปีโต้เลยก็คือ ตามนั้นแหละ ส่วนถ้าอยากเติมก็หกร้อยโลโอเคนะผม เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มรีวิว skill กันเลยแล้วกันนะผมสำหรับการ awake นะผม นี่ครับโอ้ดาบูล่าโอ้ดาบูล่าเข้าสิงเออไม่ใช่ดาบูล่าสิไอ้นั่นดิ ลืมชื่อมันอะ ผมลืมชื่อมันละก็ช่างมันแล้วกัน เอ้ยดาบูล่าโดนสิงเออโอเค อันตอนนั้นที่ผมอัดเพลงค่อนข้างดังนะผมก็ขอลดเพลงหน่อยแล้วกัน อันนี้พากเสียงที่หลังนะผมโอเค เพราะฉะนั้นเราก็ดู skill แรกเลยแล้วกันนะผมไม่ต้องรีวิวมันหรอกครับผมคีบรัชนะผม อะไรคีเบลสเหรอ ก็เป็นการยิงคีรัวๆนะผม damage ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ พอใช้ได้แล้วผมซึ่งเท่นะ นี่หนุ่ม damage ก็ แล้วแต่นะผมว่าคุณยิงโดนมันเยอะหรือไม่เยอะนะผม นี่หนุ่มปานี่หนุ่ม damage ก็ประมาณยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะผมไปฮิวเลือด skill ต่อไปครับ Final Flash อืมก็ damage อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมของ เอช พี นะผม อีกรอบนะผม โอเค skill ต่อไปครับผมเป็น Final Explosion นะ ก็ดูดมาระเบิดตูม ก็ skill นี้ค่อนข้างแรงนะผมและเราใช้เราเองก็จะเสียเลือดเหมือนกันนะผม เข้าไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม You are respected ตู้ โอเค โอเคผมโดยรวมมาจินเบต้าก็จะมีประมาณนี้นะผม ก็ค่อนข้างโหดเลยนะผม โอเค แล้วผมก็ชอบ skill ไอ Explosion มันมากนะผม เพราะมันดูดมา โอเคนะผมก็เจอกันคลิปหน้านะผม